าง บอกกวางก่อนเร็ว
Hello Hello ครับ
กวาง กวาง
Hello Little Deer
กวาง
Little Deer สุริกจะให้อาหารนะ
อ่ะ สลิกเก็บลูกหยิบ
สุริกจะให้แครอทนะครับ
หยิบเลย ถือดีๆลูก
ไหนขยับไปหน่อยให้มันมีถ่ายรูปหน่อย
ถือดีๆถือดีๆ
มาแล้วโอ้
ว้า
โอ้
ว
โห หนึ่งอันลูกหนึ่งอัน
เอา ใหม่เอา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 อีกเอาอีก
เรียกได้ดิเรียกกวาง
เรียกกวางกวางเรียกกวางก่อนเรียกกวางก่อน
เรียกกวางด้วย
เรียกก่อน กวาง เรียกอุ้ยกวางร้องใหญ่เลยลูก
เอาเร็วให้ตัวไหนลูกให้ตัวไหน
เรียกกวางก่อน ไหน ไหนเปลี่ยนตัวมั่งเปลี่ยนตัวมั่งเปลี่ยนตัวมั่งเปลี่ยนให้ตัวน้อยน้อยมั่ง
ให้ตัวไหน
ตัวนี้ให้เยอะแล้ว นี่ให้ตัวนี้ให้ตัวนี้มั่งให้ตัวนี้
บายบายเรียกกวางก่อนกวักมือเรียกกวางก่อน
เรียกกวางยัง เรียกกวางมา มา สุริกเรียกกวางให้ป้าป๊าก่อน
ว้าว
กวางอ่ะแล้วกวาง
โอ้โหยื่นหน้าออกมาเลย
โอ้เรียกกวางก่อนนี่มาช่องนี้
อุ้ยเดี๋ยววางติดเขาลูกออกมานี่
มาช่องนี้มาช่องนี้ดีกว่า
เดี๋ยวติดเขา
<laughs> เสียงอะไรอ่ะ มันปวดขี้ลูกมันขี้ไม่ออกเหมือนหนูอ่ะ
<laughs>
อ้าวให้อีกให้อีกแล้ว ให้อีก เรียกกวางยัง
วาง
กวาง โอ้กวาง เปลี่ยนตัวมั่งลูกตัวนี้มันกินเยอะแล้ว นี่ให้ตัวนี้มั่งให้ตัวนี้มั่ง นี่ให้หนูจับริมหน่อย นี่ให้ตัวนี้ให้ตัวนี้ ให้ตัวนี้ ให้ตัวน้อยมั่งให้ตัวน้อย ให้ตัวน้อย เก่งจังเลยกวางตบมือตบมือ
ตบมือหน่อยตบมือหน่อย ตบมือให้พี่กวางหน่อย
ตบมือหน่อย ตบมือให้พี่กวางก่อนเลยตบมือก่อนตบมือตบมือดังๆ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ป๊ากินไม่ได้ ป๊ากินไม่ได้ลูก เว้ยเว้ยโดนมือเลย
<laughs> กระโดดมาใส่มือเลยเหรอลูกอ่ะ
ให้ป๊าให้มั่งเหรอ ป๊าให้ตัวนี้ดีกว่า โน่นี่แน่
แต่ตี หนูให้ไหน หนูให้ตัวเนาะ
ให้ตัวน้อยมั่งให้ตัวน้อยหนึ่ง ให้ตัวนี้ให้ตัวนี้ ให้ตัวนี้ มาฝั่งนี้ดีกว่าฝั่งนี้สวยๆแล้ว มาถ่ายรูปมั่งปะ